ก็มาพบกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้หญิงจะพาไปชมกับรถยนต์สไตล์ครอบครัวกันบ้างนะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะ Hyundai H-1 Deluxe ก็คือเป็นตัว สิบเอ็ด ที่นั่งรุ่นท็อปสุดนั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะคุณลูกค้า คันนี้ต้องบอกเลยว่านางฟ้าของจริงนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยไมล์ของตัวรถเนี่ยเพียงแค่ ห้าพัน กิโลเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า แล้วที่สำคัญเนี่ยมีประวัติเช็คศูนย์ด้วยนะ ห้าพัน กิโลเนี่ยเพราะว่าลูกค้าเขาเป็นคนใช้รถน้อยมากๆนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยเขาจะเข้าทีแรกก็คือหมื่นกิโลเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าลูกค้าเขาเนี่ยด้วยความที่เขาใช้น้อยมากๆเนี่ยเขาก็เลยไปเช็คมาแล้วหนึ่งรอบนะคะ แต่ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กิโลนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในภายนอกภายในกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโฉมใหม่แล้วนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะคุณลูกค้า คันนี้เนี่ยอาจจะยังเลอะอยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาก็คือยังไม่ทันได้ล้างทำความสะอาดเท่าไหร่นะคะ แม็กนะคะก็จะเป็นแม็กของตัวโฉมใหม่รุ่นนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าคันนี้นะคะ เป็นกล้องรอบคันแล้วนะคะ มีกล้องหน้า แล้วก็กล้องด้านข้างนะคะ แล้วก็กล้องด้านท้ายก็คือคันนี้เนี่ยเป็นมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลยนะคะ อันนี้ให้ดูภายในนิดนึงนะคะ ต้องแจ้งก่อนว่าถ้าเป็นตัวรุ่น Deluxe เนี่ยก็คือจะมาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้าเลยนะคะ ประตูไฟฟ้าเนี่ยก็คือสามารถกดเปิดที่ตรงนี้ได้นะคะ ที่รีโมทแล้วก็ที่ประตูได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ พวงมาลัยเนี่ยก็เป็นตัวพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็คือทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นตัว cruise control แล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นสวิตช์เกี่ยวกับเครื่องเสียงต่างๆนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ คันนี้เองเนี่ยตัวจอเนี่ยก็มาแบบว่า มาทั้งตัว Navigator แล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วย มุมมอง สามร้อยหกสิบ องศา ครบหมดทุกอย่างเลยนะคะ นี่เลยเดี๋ยวหญิงจะลองเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะคะ ว่าถ้าเป็น ลักษณะ ของตัวมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ นี่เลยเดี๋ยวให้ดูที่หน้าปัดนิดนึงก็คือคันนี้เนี่ยจะมาพร้อมด้วย Navi แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ มี เอช ดี เอ็ม ไอ นี่เลยมีระบบต่างๆที่มาจากของตัว Hyundai ทั้งหมดแล้วนะคะ
จะเป็น จอ Android นะ
นี่เลยค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวจอ Android เห็นไหมคะ มุมมองเนี่ยก็คือจะกว้างหมดเลย สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน อันนี้ก็จะเป็นตัวจอถอยหลังนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ ห้าพัน กิโลนะคะ คุณลูกค้า นี่เลยค่ะ ห้าพัน กิโลนะคะ ยังไม่ซูม อันนี้เลยนะคะ ห้าพัน กิโลเลยนะคะ นี่เลย ไมล์แท้ๆนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ให้ด้วย ถึงแม้จะไมล์แค่ ห้าพัน นะคะ นี่เลยแล้วก็ตัวพลาสติก พลาสติกต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ลอกออกเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เนี่ยปกติมันจะมีลูกค้าหลายท่านเขาจะตัดเป็นช่องใช่ไหมคะ เพื่อใช้กระจก กระจกสองหน้า แต่อันนี้ยังไม่มีการแกะอะไรเลยนะคะ ก็คือยังเปิดไม่ได้นะคะ ทั้งสองด้านเลย แล้วก็คันนี้นะคะ อย่างที่หญิงแจ้งเมื่อสักครู่นี้ว่าคันนี้เนี่ยถึงแม้จะไม่แค่ ห้าพัน กิโลเนี่ย แต่ว่าเขาก็มีประวัติเช็คศูนย์ให้แล้วนะคะ คุณลูกค้า อันนี้เนี่ยก็คือเข้าที่พระรามเก้ามานะคะ แล้วก็ปีที่ออกรถเนี่ยก็คือเป็นปี สองพันสิบเก้า แล้วนะคะ เดือนสองเนาะ แล้วก็ครั้งแรกที่เข้าศูนย์มาเนี่ยก็คือ แตนแตนแตน แปดร้อย กิโลนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนาะ ก็เข้าที่ศูนย์พระรามเก้านะคะ นี่เลยเช็คศูนย์ครั้งแรกนะคะ แล้วณวันนี้เนี่ยไม่อยู่เพียงแค่ ห้าพัน กิโลเท่านั้นค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวพาชมรอบคันเลยนะคะ คันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าคันนี้ติดสีเดิมทั้งคัน ไม่มีการโดนไข ไม่มีการทำสีใดๆมาทั้งสิ้นนะคะ คันนี้เป็นตัวรุ่นท็อป สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ป้ายเนี่ยจะเป็นสีฟ้ารอยสองนะคะ อันนี้เดี๋ยวพาชมภายในนิดนึงก็คือ เอ่อภายในเนี่ยจะมีทั้งจอหน้านะคะ แล้วก็จอกลางครบหมดเลย นี่เลยนะคะ จอหน้าก็คือจอเมื่อสักครู่นี้ที่หญิงพา ชมแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของตัวจอหลังนะคะ นี่เลย
พัดลมไฟฟ้า
ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นเปิดปิดไฟฟ้าเลยนะคะ แล้วก็เบาะเองเนี่ยก็เป็นตัวรุ่น สิบเอ็ด ที่นั่ง นี่เบาะสวยมากๆ ภายในสะอาดมากๆนะคะ อ่า เดี๋ยวหญิงพาไปวนรอบรถหนึ่งคันเลยค่ะ คันนี้ติดสีเดิมทั้งคันนะคะ หัวน็อตต่างๆเนี่ยก็คือสวยสดหมดเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวพาชมรอบตัวรถเลย นี่เลยนะคะ เดี๋ยวหญิงปิดฝาท้ายให้ดูนะคะ คันนี้เป็นตัวรุ่น Deluxe นะคะ H-1 Deluxe อ่า ประตูไฟฟ้าสองด้านเลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวหญิงจะปิดประตูให้ดูนะคะ หญิงแค่ใช้แรงเท่านี้นะคะ ประตูไฟฟ้าก็จะเลื่อนทำงานเลยนะคะ อันนี้เป็นประตูไฟฟ้าที่มาจากทางศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการรวนนะคะ ที่สำคัญนะคะ คุณลูกค้า อีกสิ่งหนึ่งที่หญิงต้องแจ้งคุณลูกค้าเลยนะคะว่า คันนี้เนี่ยหญิงขายในราคา คือต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นสภาพป้ายแดงแน่ๆนะคะ แต่ว่าราคาที่หญิงขายเนี่ยเป็นราคาพิเศษเลยเพียงแค่หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า แล้วที่สำคัญนะคะ ราคานี้เนี่ยคุณลูกค้า ไม่ต้องใช้เงินในเงินดาวน์ได้เลยค่ะ คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ จัดเต็มๆไปเลยนะคะ เก็บเงินก้อนไว้ลงทุนทำธุรกิจอย่างอื่นนะคะ แล้วคันนี้เนี่ยคุณลูกค้าก็ผ่อนแบบว่ายาวๆ เจ็ดสิบสอง งวดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน กว่าบาทนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเรทผ่อนเบื้องต้นนะคะ ส่วนเงื่อนไขเรทการผ่อนเนี่ยก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะคะ อย่าลืมนะคะ คุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถซื้อรถกับทางร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองได้แล้วนะคะ เพียงแค่คุณดูรายละเอียดของตัวรถชอบคันไหน สามารถโอนมัดจำเข้ามาจองได้เลยนะคะ แล้วเราเนี่ย จะส่งเจ้าหน้าที่ของไฟแนนซ์เนี่ยไปเซ็นที่สาขาใกล้บ้านคุณเลยนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องเดินทางมาที่กรุงเทพนะคะ แล้วเมื่อไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะคะ เราค่อยนัดวันรับรถกันอีกทีหนึ่งนะคะ ในวันนี้เนี่ยหญิงขอไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบเนี่ยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะคะ แล้วที่สำคัญจะได้ไม่พลาด เพื่อที่จะชมรถสวยๆอีกมากมายนะคะ วันนี้หญิงไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ